สวัสดีค่ะ นางสาวอังคณาดังก้อง รหัส หกสามสองหกสามศูนย์สองศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการใช้โปรแกรมหรือว่าใช้เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Mentimeter นะคะ เว็บไซต์นี้เนาะก็เอาไว้สำหรับการระดมความคิดนะคะ หรือเอ่อเป็นการเกริ่นนำก่อนเข้าสู่บทเรียนก็ได้ค่ะ ทีนี้มาดูนะคะ หลังจากที่เราเปิดเว็บไซต์ menti dot com ขึ้นมาแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา ให้เรามากดที่ Power by Mentimeter ด้านล่างนะคะ พอเรากดเข้าไปแล้วค่ะ ก็จะขึ้นให้เรากด Sign up นะคะ เราก็กด Sign up เข้าไปเพื่อเป็นการสมัครสมาชิกก่อนที่จะใช้เว็บไซต์นี้นะคะ ก็เลือกเอาว่าจะใช้สมัครผ่าน Facebook หรือว่าสมัครผ่าน Google นะคะ ของตาลก็เลือกสมัครผ่าน Google หลังจากนั้นเราก็เลือกบัญชีเลยค่ะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ อ่า โอเค พอเราสมัครไปแล้วใช่ไหมคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา โทษค่ะ ให้เรากดไปที่ New Presentation นะคะ แล้วเราก็สร้าง คือเราจะสร้างอะค่ะ เราก็กดตั้งชื่อก่อนว่าเราจะสร้างชื่อนี้ว่าอะไรดี เอ่อ ยู เอ็น จี แล้วกัน กด Create Presentation ไปเลยค่ะ รอสักครู่หนึ่ง ก็จะขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมานะคะ ด้านขวามือของเรานะคะ จะมีให้เลือก พอเราสร้างคำถามไปแล้วให้คนเขาเข้ามาระดมความคิดอะค่ะ เราก็จะเลือกว่าเราจะให้เว็บไซต์นำเสนอข้อมูลในรูปแบบไหน จะมีแบบรูปแบบ multiple choice word cloud open end scale ranking แล้วก็ คิว แอนด์ เอ นะคะ เดี๋ยวตาลจะทำแบบ word cloud ให้ดูเนาะ เพราะ word cloud เนี่ยตาลตาลชอบ มันเป็นอะไรที่น่าน่าตื่นเต้นสนใจ ถ้าเด็กเอาไปใช้กับเด็กๆ เด็กๆก็อาจจะชอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มจากการสร้างคำถามก่อนนะคะ ก็คือ เอ่อ สร้างว่าเข้าเว็บไหนบ่อยที่สุดแล้วกันค่ะ ก็คือให้เด็กๆอ่ะเขาพิมพ์เข้ามาตอบแล้วมันก็จะแสดงผลบนหน้าจอ ถามว่าอ้าวแล้วมันจะทำยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยรอดูนะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปกดที่ Present ค่ะ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ เอ่อ ให้เด็กๆเขาเข้าไปที่เว็บไซต์อันนี้นะคะ ให้ทุกคนเข้าเว็บไซต์นี้แล้วก็ใส่โค้ดนี้ลงไป ทันไหมคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวตันเข้าให้ดู ถ้าเด็กเขาไม่ได้ใช้โทรศัพท์ก็สามารถเข้าผ่านคอมได้ ก็คือใส่รหัสลงไปเลย รหัสก็คือ สองเจ็ดห้าเก้าสองเจ็ดสอง รหัสอยู่ตรงนี้นะคะ เอามาใส่ในช่องนี้ นี่ โอเคนะคะ หลังจากนั้นกดไปที่ submit ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะว่าเราอะเข้าเว็บไซต์ไหนบ่อยที่สุดเนาะเราก็พิมพ์ลงไปสมมุติว่าอย่างครูตาลเข้า Facebook ก็กด submit ค่ะคำตอบของเราก็จะไปเด้งขึ้นที่หน้าต่างนี้ Facebook แล้วถ้าสมมุติว่ามีอีกคนนึงเขาเขาเข้ามาตอบอย่างเงี้ยค่ะคือเข้ามาตอบเหมือนกันเนาะ เข้าให้ดู อันนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นเข้าจากโทรศัพท์นะคะก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมนติ ดอท คอม เหมือนกันเลยค่ะแล้วก็ใส่โค้ดเหมือนเดิม โค้ดก็คือ สองเจ็ดห้าเก้าสองเจ็ดสอง แล้วก็กดไปที่ submit ตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นให้เราใส่ว่าเราเข้าเว็บไหนบ่อยที่สุดถ้าสมมติว่าเราใส่คำว่า Facebook อีก Facebook ก็จะตัวใหญ่ขึ้นนะคะหรือว่าถ้าเกิดเราใส่คำอื่นเช่นเราใส่คำว่า YouTube ค่ะมันก็จะมาเด้งขึ้นอันนี้ค่ะเป็น YouTube ข้างๆกันเห็นไหมคะกับ Facebook อันนี้ก็ขึ้นว่ามีผู้ตอบเข้ามาแล้วสองคนค่ะ กดให้ดูก่อน เนี่ยค่ะไอ้ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะที่เป็นรูปคนและมีเลขสองก็คือมีผู้ตอบเข้ามาสองคนส่วนตรงนี้ก็คือเป็นคำตอบที่เขาตอบเข้ามานะคะถ้าเกิดว่าอุ๊ยขอโทษค่ะถ้าเกิดว่ามีการตอบเข้ามาเยอะ นะคะมันก็จะขึ้นเยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็นะคะต่อไปถ้าสมมติว่าเราไม่อยาก เราอยากเปลี่ยนคำถามแล้วไม่คำถามนี้แล้วเราก็ไปกดที่ add slide ตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นสไลด์ใหม่ขึ้นมาเนาะแล้วเราก็เลือกว่าเราจะตั้งคำถามแบบไหนดีก็เดี๋ยวลองเลือกแบบ multiple choice นะคะ ก็ยังเลือกเหมือนเดิมเนาะว่าเข้าเว็บไซต์ไหน บ่อยที่สุด แล้วก็ถามว่าทำไมมันถึงเป็นมันเหมือนกับว่าคลิก อ่ามาละโอเคมันโหลดช้าค่ะมันก็เลยขึ้นแบบนี้มา ต่อไปนะคะคำถามที่สองมันสร้างเป็นแบบ multiple choice เนาะก็ถามว่าอะไรดีอะ ชั่วโมงนี้ใครฮอตสุดแล้วกันค่ะอันแรกก็คือรถขายลูกชิ้น ลูกชิ้นอันที่สองค่ะรถขายปลาหมึก อันที่สามรถขายน้ำ <laughs> คำถามนี้ก็คือ หมายถึงอะไร นะคะก็ไม่ได้หมายถึงอะไรเลยเนาะก็คือ เอาเป็นว่าใครฮอตสุดละกันมีรถขายลูกชิ้นรถขายปลาหมึกรถขายน้ำนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเอ่อ เพิ่มเพิ่ม choice เข้าไป ก็กด add another ได้เลยค่ะแล้วก็พิมพ์ลงไปค่ะ จะพิมพ์ไปนายก นี้นะคะแล้วก็อยากเพิ่มอีกก็เป็นม็อบนักศึกษาก็ได้ค่ะ อ่ะโอเค ค่ะ แล้วทีนี้ด้านล่างนะคะ เราก็มาเลือกดูว่าเราอยากให้ในเว็บไซต์นำเสนอแบบไหน มันจะมีแบบ bar แบบพายแบบ dot นะคะ dot ก็คือจะเห็นเป็น จำนวนคนขึ้นมาว่า เอ๊ะ ตอบรถขายน้ำกี่คน นักศึกษากี่คน ขายหมึกกี่คน นักกี่คน ลูกชิ้นกี่คน อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เลือกได้เลย ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปกดที่ Present เหมือนเดิม ก็จะขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมานะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ หรือใครเขาเรียกไง ผู้เข้าอบรมหรือว่าอะไร ให้เขาเข้าเว็บไซต์นี้ แล้วก็ใส่โค้ดเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นคำถามขึ้นมา แต่บางคนก็คือเหมือนกับว่าเขาเขาเข้าไว้แล้วอะเนาะคะ ก็ก็สามารถใช้ต่อได้เลย โอเค อ่า อ่า มันก็จะขึ้นคำถามขึ้นมานะคะ ว่าชั่วโมงนี้ใครฮอตสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลือกตอบรถขายปลาหมึก สมมตินี่สมมตินะคะ กด submit เข้าไปค่ะ ก็จะขึ้นที่ เอ่อ ที่ ที่ตรงนั้น เป็นที่ตรงนี้ <laughs> ไม่ จะขึ้นตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นรถขายปลาหมึก ก็คือมีจำนวนคนขึ้นมาละ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าอีกคนนึงเขาไม่ได้เข้าจากคอม แต่เข้าจากในโทรศัพท์นะคะ ก็ใส่โค้ดเหมือนเดิม ใส่ว่า สองเจ็ดห้าเก้า สองเจ็ดสอง กด submit เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือกตอบ อันนี้อาจจะตอบรถขายน้ำ ก็กด submit อ่ะ ก็จะเด้งเข้ามานะคะ เห็นไหมที่รถขายน้ำ เห็นไหมคะ มีผู้ตอบเข้ามาสองคน โอเค โอเคค่ะ ก็ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากใช้ตรงนี้แล้ว นะคะ ก็คืออยากจะใช้คำถามอื่นๆ อะไรเงี้ย ก็สามารถ add สไลด์เพิ่มได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันจะ add สไลด์เข้าไปได้แค่ เอ่อ ประมาณนึงอะนะคะ ประมาณนึง ก็คือมันจะ มันจะไม่ได้แล้ว มันจะต้องเหมือนกับว่าไปซื้อโปรแกรมเขาอะค่ะ ไปซื้อ เหมือนต้องเสียเงินน่ะ ถึงจะได้ใช้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าใครอยากใช้มากขึ้นก็สามารถซื้อได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดว่าเราไม่อยากใช้มากแบบไม่อยากซื้อโปรแกรมเราทำยังไง เราก็ใช้วิธี เอ่อ กด reset result เอานะคะ กดแบบนี้ปุ๊บ ค่ะ แล้วก็ไปสร้างคำถามใหม่เลยว่าเข้าเว็บไหนบ่อยที่สุดเนี่ยค่ะ พิมพ์ใหม่ เป็น เอาเป็นอันอื่น เอาเป็น เอ่อ รักใครมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถใช้สไลด์เดิมๆเดิมๆเดิมซ้ำซ้ำได้ไม่ไม่จำกัดอะค่ะ แต่ว่าถ้าจะสร้างสร้างไว้สักสิบคำถาม ยี่สิบคำถามเนี่ยต้องต้องไปซื้อโปรแกรมเข้ามาใช้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอการใช้โปรแกรม Mentimeter เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าโปรแกรมนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แก่พี่ๆน้องๆ แล้วก็สำหรับคุณครูท่านใดที่สนใจจะใช้โปรแกรมอันนี้นะคะ ก็คิดว่าก็คงจะได้ความรู้จากจากตาลไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ